คนที่ยิงเราเมื่อยิงแล้วทำไมไม่ออกมา ก็เลยพูดออกไปว่า เสือโคร่ง ถูกยิงเพราะหนัง ช้างถูกฆ่า เพราะงา ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ ถูกประหารถูกยิงมีความผิดอันใด ใครเป็นคนยิงทำไมไม่ออกมา จะหลบอยู่ทำไม พระเจ้าปิลยักษ์ได้ยิน ก็เกิดความ สะดุ้งใจนิดๆว่าไอ้คนนี้ถูกเรายิงแท้ๆทำไมไม่บ่นไม่ด่า ทำไมไม่ พูดคำหยาบเลย แถมยังได้ยินพระโพธิสัตว์ อวยพรให้อีก บอกว่าขอให้ คนคนนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ พระเจ้าปิลยักษ์ก็ เดินออกมา เดินออกมาทีแรก พระโพธิสัตว์ก็บอกว่า ยิงข้าพเจ้าทำไม พระเจ้าปิลยักษ์ก็บอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าเห็น เห็นกวางตัวหนึ่งมันเดินมาพอดีกับเอง มาพอดี กวางตัวนั้นมัน มันหนี เราก็เลยยิงเองเพราะว่าโกรธตัวเอง อันนี้พระเจ้าปิลยักษ์โกหก ไม่ไม่พูดความจริง สุวรรณสามก็บอกว่า ข้าพเจ้าเกิดอยู่ในป่าโตอยู่ในป่า ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งอายุสิบหกปี ไม่มีสัตว์ตัวไหนถึงแม้ว่าจะดุร้ายขนาดไหน เห็นข้าพเจ้าแล้วจะ ตื่นตกใจหนีกลัว ก็ทำให้พระเจ้าปิลยักษ์ ได้ ละอาย ก็เลยได้เล่าความจริงว่าเรา ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินชื่นชมในการ ยิง ในการล่าสัตว์พอมาเห็น หาก ท่านพอมาเห็นเองเนี่ย ก็เลย แปลกใจว่าทำไมมีคนมาอยู่ นึกว่าเป็น เทวดาหรือว่าเป็นพวกยักษ์จำแรงกายมาก็เลยยิงไว้ก่อน ในขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังคุยอยู่กับ พระเจ้าปิลยักษ์นั้น ความ ที่ความเจ็บปวดมันก็บีบรัดเข้า นึกถึงแต่พ่อแต่แม่ นึกเสียใจว่าต่อไปนี้ใครล่ะจะเลี้ยงดูพ่อแม่เรา เราตายไปแล้ว แล้วพ่อแม่จะอยู่ยังไง แถมท่านยังตาบอด ใครจะหาผลหมากรากไม้ให้ท่าน ก็พรรณนา พ่อคุณพ่อแม่ต่างๆ ฝากฝัง บอกว่า มหาบพิตร ต่อไปนี้ขอฝาก พ่อแม่ทั้งสองให้กับท่านด้วยข้าพเจ้าไม่อยู่แล้วไม่รู้ว่าท่านจะ อยู่ได้สักกี่วันอาหารที่ข้าพเจ้า หาไปไว้ผลไม้ที่ข้าพเจ้าหาไปไว้นั้น กินได้อีกไม่เกินหกวัน น้ำจะกินได้ไม่กี่วัน ถ้าขาดน้ำขาดผลไม้แล้วพ่อแม่ก็คงจะตาย แต่ที่สำคัญ เมื่อท่านไม่ได้เห็นข้าพเจ้าเนี่ยท่านก็คงหัวจะ คงหัวใจแตกสลายตาย พระเจ้าปิลยักษ์เกิดความโศกเศร้าเสียใจ เพราะอะไรเพราะ เห็นพระโพธิสัตว์สลบไป นึกถึง สิ่งที่ตัวเองกระทำ บอกว่าแต่ก่อนนี้เราไม่นึกเลยว่า เราจะตาย เนี่ยไม่ได้นึกถึงเลยความตายเนี่ยจะมีแต่เมื่อสักครู่นี้ สุวรรณสามเนี่ยคุยอยู่กับเราแล้วตายไปแล้ว เรานี่ว่า ถือว่า เรานี่เป็นผู้เก่งกาจที่สุด ไม่สามารถที่จะมีใครมาลบสู้เราได้ แต่พอเห็น สุวรรณสามนี่ก็ ตายเพิ่งตายไปละหลัด ก็เสียอกเสียใจ ก็ไปที่อาสม ไปหาพ่อหาแม่สุวรรณสามที่แรกก็ ทำท่าทำทีว่าจะเป็นสุวรรณสามนั่นแหละ แต่เพราะ บิดาของสุวรรณสามนั้นบอกว่าลูกเราไม่เคยเดินเท้าหนัก พ่อแม่เนี่ยจำกระทั่งเสียงเท้าของลูกได้ ไม่เคยเดินเท้าหนักท่านเป็นใคร มาจากไหน ทีแรกพระเจ้าปิลยะก็บอกว่าข้าพเจ้าสุวรรณสาม ทุกุลบัณฑิตก็บอกว่าไม่ใช่หรอก ท่านไม่ใช่ลูกข้าพเจ้า ในที่สุดก็เลยเล่าความจริงให้ฟัง ว่า ข้าพเจ้ามาที่นี่เพราะลูกของท่าน ข้าพเจ้าได้ฆ่าลูกของท่านแล้ว ได้ฆ่าลูกของท่าน พ่อทั้งที่เขามาบอกว่าได้ฆ่าลูกแล้วแทนที่จะโกรธ แทนที่จะเกลียด แทนที่จะโกรธจะเกลียด แต่กลับไม่แสดงอาการโกรธเกลียดพระเจ้าแผ่นดินเลย แล้วก็ นางปาวริกา ได้ยินเสียงคุยกันก็มา คือพระโพธิสัตว์ทำเราให้พ่อแม่เดินมาก็ถาม ผู้ที่เป็นสามีก็บอกว่าปาวาลิกาเอ๋ย เธออย่าได้ทำอาการเกลี้ยวกล่อมอย่าได้โกรธ กับพระเจ้าแผ่นดินเลย พระองค์เพิ่งฆ่าสุวรรณสาม หัวใจแม่จะสลาย ใน การสนทนาของแม่บริษัทบอกว่าจะไม่ให้โกรธได้ยังไง ลูกนี่คือแก้วตาดวงใจ ลูกคือแก้วตาดวงใจของเราจะไม่ให้เราโกรธได้ยังไงแต่ทั้งสอง ก็ระงับความโกรธ สิ่งที่ทำให้พระเจ้าปิลยักษ์สะเทือนใจที่สุด สะเทือนพระทัยที่สุดคือ ตั้งแต่คุยกันไม่เคยได้ยินคำด่า ไม่เคยได้ยินคำหยาบคายออกมาจากปากของสองผัวเมียนั้นเลย สะเทือนใจมากโอ้ยนี่เราฆ่าลูกเขาแท้ๆแต่ทำไมสองคนนี้เขาถึงไม่มีอาการฉุนเฉียวไม่มีโอกาสไม่มีอาการเกลี้ยกล่อมไม่มีโกรธเราเลย คำด่าสักคำก็ไม่มี ก็เลยบอกว่าตั้งแต่ตอน บัดนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยไม่เอาแล้วราชสมบัติจะสละราชสมบัติมาเป็นลูกของท่านดูแลท่านจนป่วยจนแก่จนเฒ่าไป สองผัวเมียก็บอกว่ามามหาบพิตร พระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน การเลี้ยงดูข้าพเจ้าทั้งสองนั้นไม่ใช่หน้าที่ของพระองค์ พระองค์มีหน้าที่บริหารราชกิจให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ใช่หน้าที่ที่พระองค์จะต้องสละราชบัลลังก์ ยิ่งทำให้พระเจ้าปิลยักษ์นี้ เจ็บ กว่าสองผัวเมียนั้นอีก เพราะคำเนี่ย โอ้ขนาดเรา จะทำขนาดนี้ ทั้งสองนี่ยังพูด ยังให้กำลังใจให้ เรามี กระจิตกระใจที่จะไปบริหารบ้านเมือง นี่คือความเป็นบัณฑิตของพ่อแม่ของสุวรรณสาม ในที่สุด พ่อแม่สุวรรณสามก็เลยบอกว่ามหาบพิตร ลูกเราถูกยิงอยู่ตรงไหนพาพวกเราไปหนึ่ง พวกเราจะไปดูลูกเราเป็นครั้งสุดท้าย ในขณะที่ คุยกันตะวันตกดินแล้ว พระเจ้าปิลยักษ์ก็บอกว่าโอ้อยู่ไกลเหลือเกินอย่าไปเถอะ ตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดุร้ายเยอะแยะในป่า ทั้งสองผัวเมียก็บอกว่าเราอยู่ในป่าตลอดชีวิต สัตว์ไม่เคยมาทำร้ายเรา ขอให้พระองค์พาไป ลบเล้าไป จนกระทั่งพาไปถึงสุวรรณสาม เมื่อไปถึงแล้ว พ่อก็อุ้มลูกขึ้นมา นอนบนตัก ก็คร่ำครวญ ต่างๆนานาในฐานะหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่นั่นแหละ ในที่สุดทั้งสองสามีก็ได้ตั้งสัจจะ กิริยา บอกว่าตั้งแต่เกิดมาในลูกไม่เคย ทำความชั่วอะไรเลย เป็นผู้ที่ประกอบด้วยเมตตา กตัญญูต่อพ่อต่อแม่เลี้ยงพ่อแม่ที่ตาบอด ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ด้วยสัจวาจานี้ขอให้ ยาพิษที่ซึมซาบอยู่ในร่างกายของลูกเราเนี่ย จงเหือดให้ บิดาอธิษฐานมารดาอธิษฐาน แม้กระทั่งนางพระสุนทร พระหุสุนทรีที่เป็นเทพธิดารักษา ในป่าแห่งนั้นเคยเป็นมารดาในอดีตของพระโพธิสัตว์ก็มาตั้งสัจจกิริยาเหมือนกัน พระเจ้าปิลยักษ์ตั้งสัจจกิริยาเหมือนกัน ตั้งสัจจกิริยา ท่านบอกว่าในขณะที่ทั้งสี่คนตั้งสัจจกิริยา อยู่นั้น พระโพธิสัตว์ได้หายจาก ได้หาย หมายว่า ได้ฟื้นคืนชีพ ยาพิษอะไรก็หายหมด บาดแผลที่ถูกยิงก็หายไป ท่านก็บอกว่าเป็นเพราะ เดชอำนาจของเทวดา ที่ก็คือนางพหุสุนทรีนั่นแหละ แล้วในขณะที่พระโพธิสัตว์ฟื้นนั้นก็ ทั้งหมด ความอัศจรรย์ก็คือทั้งหมดนั้นมาปรากฏอยู่ที่อาสมหมด ตะวันขึ้น ดวงตาของพ่อแม่ทั้งสองก็หายเป็นปกติ แล้วสุวรรณสามก็ได้ สอนพระเจ้าปิลยักษ์ให้ตั้งอยู่ในศีล ให้เป็นผู้สมาทานรักษาศีลห้า